สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบกับช่องหลานยายบัว Channel จ้าพี่น้องมื้อนี้เข้าป่ามาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้อง บ้านเขาหาบเอาแต่เห็ดปวก บ้านเฮาเรามีแต่เห็ดขม เห็ดขมเก่าเนาะพี่น้องเนาะอืมดอกสวยๆกำลังจะบาน มาจ้ะมันม่วนๆเก็บเห็ดไปนำกันจ้ะพี่น้องอืม แล้วก็นี่นี่อีกนี่ เห็นบ่นั่น สองดอกเห็ดยูคาเนาะจ้ะเนาะ แกงแซ่บคือกันต้ม จืดๆใส่หน่อไม้นี่จะดอกมัน นี่ ดอกก็สิสวยๆจั่งซี้ ตะมุตะมินะจ๊ะเนาะอืม น่าจะมาฮอดนะจ๊ะเนาะ ท่านดีตัวท่านเพิ่นเก็บ จ้ะมามาเก็บเห็ดม่วนๆไปนำกันจ้ะพี่น้อง นี่กับบรรยากาศอยู่ทง อยู่ท่ามนะจ๊ะมันอยู่ทง อยู่ท่ามบ้านข่อยเอิ้นท่ามเด้อพี่น้องแบบนี้ นี่จ้ะ มามาลุ้นม่วนๆไปนำกัน ว่าสิได้จักดอกหยัง เห็ดขม นี่ นั่นสองดอกพี่น้องเห็นบ่ มันก็ออกอยู่แต่ว่ามันก็เริ่ม ห่างๆแหน่แล้วนะจ๊ะเนาะ นี่พู้นอีกดอกหนึ่งย่างผ่านมาล่ะ เบิ่งดอกเพิ่นติล่ะ โอ้ยได้อีกดอก นี่พี่น้องได้เบิ่งดอกเพิ่น สีสวยเลย นี่จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่ง ย่างผ่านมาแล้วเด้ เดี๋ยวกลับไปพ้อพอดีมันบ่ใหญ่จ้ะป่าบ่ใหญ่หม้องนี้ ก็เลยเหลือหูเหลือตาเพิ่นเพราะว่ามันป่าน้อยน้อยนะจ๊ะเนาะ คนเลยบ่ค่อยเข้า นี่จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่ง เพิ่นกำลังลี้อยู่ แต่ว่าเราก็แนมเห็นคือเก่า นี่ นี่จ้ะ ดอกเพิ่นตะมุตะมิ จั่งค่อยสิไปปาดขานำก้น ก็ได้พอได้แกงแหละจ้ะพี่น้องมัวแต่มาฮอดนี่ ได้แน่แล้วล่ะ ไปย่างไปเบิ่งนำกัน เดี๋ยวบ่ได้จั่งใดก็อย่าว่ากันเด้อ มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง บรรยากาศ นั่นเด้อีก นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่มันก็ออกจั่งซี้ล่ะ ดอกตะมุตะมิน่ารักน่ารัก พู้นข้างในก็มีเห็นบ่ นี่ เห็ดเผิ้งขม ดอกสวยสวย เขาเจ้าไปหาเอาเห็ดเผิ้งทาม เราบ่ ไปบ่ทันเพิ่นได้แต่เห็ดขมก็เอา ตะมุตะมิ เอาไปแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเด้อพี่น้อง ต้มจืดจืดนะจ๊ะเนาะ ไป ม่วนๆไปนำกันเนาะ นี่ดอกน้อยเพิ่น เอาไปเลยล่ะ <laughs> ดอกน้อยๆก็เอา ยามบ่มีดอกน้อยๆก็ต้องเอา <laughs> ดีนะที่คนเดินยังไม่มาเจอ มาลุ้นไปนำกัน ว่าจะเจออีกหรือเปล่า โอ้ยพี่น้อง ได้แกงอยู่ดอกอันมาพ้อหมู่นี่ พี่น้องจะเห็นคือข่อยบ่ จะเห็นเห็ดคือข่อยบ่ นี่แต่ว่ามันก็บานแน่น่ะล่ะโอ้ย พี่น้อง มีแต่แนวเดียวคือเห็ด โอ้ยม่วนคัก เบิ่งมันสิเต็มตาอยู่บ่เห็ดเผิ้งขมพี่น้อง เต็มตาแน่ๆเลย ค่อยเก็บไป คนเขาบ่ค่อยมาเพราะว่าเขาไปเอาเห็ดปวกเห็ดเผิ้งทามกันเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็หมานแต่เห็ดอันนั้น เห็ดเผิ้งขมนี่แหละ <laughs> เห็ดเผิ้งขมก็เอา นี่จ้ะ ค่อยๆเก็บไป เออ โอ้ เกือบก็แม่นข่อยว่าสิบ่มาแล้วฝนมันตกแล้วทางมันมายากแม่จ้ะ ก็เลยว่าลองไปส่องเบิ่งเผื่อมีพอได้แกงอะนะคิดอยาก ก็มีอยู่จ้ะ แค่นี้เขาเจ้าบ่ เขาเจ้าบ่เข้า อืม คนน้อยๆ <coughs> เขาเจ้าสิไปเขาเจ้าก็สิไปป่าใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็เล็มๆมานำจั่งซี้ล่ะ นะ คนหมานมันก็ต้องหมานล่ะวะ เห็ดเผิ้งขม เก็บเอาให้หมดนี่ ที่สุดเบิ่งที่ละเก็บ คันคันบ่มามื้อนี้มื้ออื่นนี่เอาบ่ได้เลยเดะนี่เปื่อยหมด ส่ำนี้ยังกินได้อยู่จ้ะ วิธีต้มก็ ของข้อยนี่คือต้มให้มันหายขมก็คือใส่กับหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะนี่หน่อไม้ หน่อไม้ป่าเรานี่ล่ะจ้ะ สับๆๆใส่กัน ต้มใส่กันจ้ะมันก็สิจืดพร้อมกันพอดี สองน้ำสามน้ำเนาะจ้ะเนาะ อุ้ยงามคักนี่เด้อพี่น้อง เห็ดเผิ้งขม เขาบอกเอิ้นเห็ดยูคาเนาะจ้ะเนาะ แม่นหมดอยู่ทางพุ่นก็มี นี่จ้ะพี่น้อง ยอด สวยๆงามๆ สุกเด้อดิพ้อหมู่ใหญ่ <laughs> เป็นจั่งบุญจั่งได้มาพ้อ นี่สวยๆ ส่ำนี้แล้วมันจะสิเต็มตา <laughs> คันดอกน้อยกว่านี้ก็สิบ่เต็มตาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งหมานก็จะได้มาพ้อเห็ดขม เก็บให้เรียบดอกน้อยๆนี่นี้ สวยๆ ดอกนี้คือใหญ่แท้ ดูก่อนว่าแก่หรือเอ้ย กินได้อยู่ พอได้อยู่ อืม สมัยเป็นเด็กน้อยก็มาหาเก็บแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง แต่ส่วนมากเห็ดขมเขาสิบ่ค่อยกินเนาะสมัยแต่กี้ เดี๋ยวนี้บ่เหลือจ้ะพี่น้อง โอ้ย พี่ทางพี่ก็มี ทางนั้นก็ยังบ่ทันได้หมดเดะ แต่ว่าเดี๋ยวมาพ้อหม้องใกล้ๆ ก็เลยจะเอาให้หมดก่อน โอ้ยพี่น้อง สวยๆ เห็นบ่ล่ะ มีแต่เห็ดนะนั่น นี่ ไปก้อยเอาไปยำแล้วแต่ผู้มักนะ นั่นนี่ก็แม่นเด้อพี่น้องเห็นบ่ นี่ดอกน้อยมันก็ลือแนมบ่เห็น เสียดายเอาก่อน ก็สิกระตุกแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ถ่ายเองเก็บเองนะจ๊ะเนาะ นี่ นี่ เห็ดเผิ้งขม อืม มาผู้เดียวได้ไหมบ่มีหมู่แย่ง เกือบเต็มตาละคราวเดียว นี่ทางพี่มาเบิ่ง สิพาเบิ่งพี่น้อง นี่ โอ้ทางในอีกเต็มอยู่อืม คันคลิปมันตัดไปก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง คันบ่ตัดก็โอเค <laughs> สวยๆเลยจ้ะ หม้องใดเพิ่นเคยออกเพิ่นก็ออกคือเก่า พี่กำลังเกิดบ่เอาดอกน้อยโพด นี่จะสิไปนั่งแต่ง นี่โอ้ยอันนี้ บ้านเกินไปจะเอาจริง โอ้ย อันนี้เป็นยังไง เอาได้อยู่ โอเค เนาะ ติ่มอยู่ข้างในมัน เก็บม้วนม้วน อ่า ออกเป็นมูสีไข่แน่นะพี่น้องเนาะ ก็ได้เบิ่งนี่ปวดข้างในอีก เห็นบ่พุ่น หมู่เดียวมันนี้ ก็จะเต็มตาละ นี่ ดอกเถาเพิ่นก็มีพี่น้อง เกิดจักยามใดจะเถาก็มีเห็นบ่ ต้นเถาบ่ ต้นนี้บ่เถาเอาไทย อันนี้ก็ไม่เท่านะ สามดอกนี่ก็โอ้ย กล้องไว้ก่อน นี่ นี่ ได้อยู่ ได้อยู่ เก็บมันม้วนน้ำกัน แนมดีๆดอกน้อยๆมันก็ได้พื้นก็เต็มอยู่ นี่พี่น้องนี่เบิ่งทีละ ข้าวเดียว เต็มกระตาหน่อยข่อย อุ้ย <laughs> ของไม้ แนมแต่เฮ็ดบ่ได้แนมไม้ ทางนี้มีบ่ มันหมดแล้วติ หมู่เดียวก็เต็มตา โอ้พี่น้องนี่ติล่ะ อันนั้นยังอยู่ยังอยู่ ออกไปทั่วเห็นบ่พี่พี่น้อง นี่ นี่ดอกจูมเพิ่นสวยๆเลย นี่จ้ะ เห็นบ่นั่นดอกจูม พี่ดอกนึงสวยๆ เห็นบ่ เก็บเอาเลยพูนทั้งพ่น ทั้งโพ่นก็มีพุ่น มองดีๆ เสียดายเนี่ย เพราะว่า บ่แน่หมดรอบนี้อาจจะหมดเพราะว่า ฝน ต่อไปก็สิเป็นหน้าฝนก็ตก ตกดูหลายก็บ่เกิดนั่นจ้ะเนาะ อืม นี่พี่น้องเห็นบ่ อืม นี่จ้ะ อีกสองดอก อู้เต็มตา นี่พอทั้ง เข้ามาในป่าบ่มี สิออกเป็นแปลนนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ บรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่ทาม ป่านี่ นี่น้อย ป่าน้อยๆเองเลยพี่น้อง สิบกว่าต้นแต่ว่าออกดี ป่านี่ ข้างหน้า เต็ม พี่น้อง จะเห็นยังบ่นี่ ท่านเห็นอะไรไหม อืม จะเห็นยังบ่ นี่ เห็นบ่ เจ้าเห็นยังบ่จ้าเห็นบ่ เห็นคือข่อยบ่ พี่พี่น้อง ดอกสวยๆก็มีเห็นบ่คือ ตะมุตะมิก็มี เออมื้อนี้แดดดีมันเอาเห็ดออกอีหลี เอาเห็ดให้เห็ดออกเห็นบ่ อืม นี่พี่น้อง เห็ดเผิ้งขม ต้มจืดๆแกงก็แซ่บคือกันเห็ดขมก็ได้ โอ้นี่หูหนึ่งพี่น้องโอ้ตายแล้ว บ่ได้ต้องได้หาถุงใส่แล้วเด้อ พี่น้อง นี่พี่น้องอีกหมู่หนึ่งจะเห็นบ่ จะเห็นบ่พี่น้องจะเห็นบ่นี่ เบิ่งหมู่นี่สิมีจักดอก เรามาดูด้วยกันว่าจะมีกี่ดอกจ๊ะ นี่ หนึ่งดอก สองดอก นี่นะ สามดอกสี่ดอก ห้าดอก ห้าดอกก็จะหาได้บ้างวะ หาได้ เดี๋ยว ไม่เอาดีๆกัน อืม หก เจ็ด เจ็ดล่ะ สิบ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อืม สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอ้ย สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบดอกพี่น้อง จุ่มนี่ได้ยี่สิบดอก อ๋อ สวยๆ งามๆ ยังพอได้หมดเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง เขาเจ้ามาสับหน่อไม้กัน เอิ้นกันว่อนๆอยู่ นี่อีกพี่น้อง พออีกแล้ว สองดอก อีกดอกหนึ่ง พออีกแล้ว หนึ่งดอกพี่น้องนะ อุ้ยสองดอกตัวนี้โอ้มันอยู่คู่กัน พี่น้องออกไปทางสเต็มเลย สองดอก พี่น้อง เอาละพี่น้อง โอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเก็บนำกันจ้ะพี่น้อง โอ้ยเต็มอยู่ ราบป่าของเรา ตัวละ เกือบแม่นบ่มา เพราะว่า อีกป่าหนึ่งเขาเก็บไป หลายนะคะเนาะคิดว่าเขาสิมาเก็บหมดล่ะ ก็เลยว่าโอ้ ลองไปส่องเบิ่งกันนะ ไหนๆก็ได้มาละก็เลยว่า ก็แม่นความข้อยอยู่เดะเนาะ อืม งามครับพี่น้อง อืม สวยๆงามๆ อืม อืม โอ้โห มันเยอะจริงๆ เห็ดยูคา ออกในต้นยูคาหน่อยพี่น้องเบิ่งติล่ะ ต้นบ่ใหญ่เด้ แต่ว่าออกเกินตัว ออกหลายคักอีหลี มีอีกไหมทางนั้น โอ้นี่ไง ใกล้ๆเรานี่ไง ไม่ต้องไปไกลเลย นี่ไง เบิ่งดีๆ นี่พี่น้อง ออกเป็นคู่เป็นคู่ จั่งซี้ก็ไคเด้เนาะ ทางล่างก็บ่ทันได้หมดเด้ แต่ข้อยพามาเบิ่งทางนี้ก่อน เผื่อมันออก เผื่อออกอีก ข้อยเห็นแวบๆอยู่หั้นอ้นเด้ แม่นอีหลีตั่วล่ะ แวบๆ อืม อืม ต้องมีหมูสิ นี่ไง ดอก จูมเพิ่นพี่น้อง ดอกจูมๆ โอ้ย ดอกจูมๆสวยๆงามๆ อยู่แล้วเราขามาหั่น ก็ว่าแนมดีแล้วเด้ ก็ยังเห็นคือเก่า อยู่เราหม้องเจ้าของนั่งว่าหั่น เนาะจ้ะเนาะ อื้อ โอ้ย ไป ไปดูอีก เมิดจ้อย สุดแล้วพี่น้อง สุดป่าแล้ว นี่แหละบรรยากาศอยู่ป่า เหลือเท่านี้ นี่เหลือจุ่มนี่ เอาละพี่น้องปิดคลิปด้วยจุ่มนี่เนาะจ้ะเนาะ จุ่มนี้ ว่าจะได้เว้าออกไปบ่ถือบ่ควรก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้บ่พลาดคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะสำหรับ อี พี นี้ ถิ่มไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง